บทก่อนที่สอง บัดนี้ กล่าวถึงลูกชายหลา คนเดียวของพ่อแม่ อาการป่วยนับมือสวยอาการเจ็บนับมือแย่ทั้งสิแก่นั่นบ่มี สิ้นสุดแล้วละโลกนี้นับมือห่างห้ามเห็น เป็นเพราะเว้นนำท่านมัจจุกรรมมันนำพอ น้ำตาคลอจนเต็มเบ้าชีวิตโตยังเยาบ่น่าเลยสิตายง่ายเสียดายเด้โลกลุ่มนี้กำลังเหลี่ยมหงสี เสียดายเด้โลกลุ่มนี้นับมือห่างไกลตาเสียดายเด้มารดาแม่พระคุณผู้บุญกา โอ้ยสงสารเด้มิดาข้ามีเงินกาบ่จักใจ เสียดายเด้โลกผู้ชายบ่ทันได้บวชสืบสร้างแทนเข้าค่านำนม เสียดายเนียมและอมบุปชาติอยู่ในสวนเสียดายของทั้งมวลที่ดวนไกลไว้หาย เสียดายหลายแต่ฝูงเพื่อนเฮียนไก่กันเคยเล่นห่วมพมกำลังสีนมแน่นที่ให้หนาเพียนฝูง เสียดายหมอนมันมุงเตียงโต๊ะปอสับปิงเสียดายกิ่งเสียดายคักสิ่งของที่เคยใช้ ยินแต่เสียงมันดาให้ อะไรน้ำนายจมโอ้ โอ้ว่าผมเว้ยผมพ่อแม่คือเทพฟ้าที่เฮาเอิ้นกล่าวเสริญ นับแห่งวันแห่งนับวันแห่งสิยืนไปคนที่คนทาง ล่างสลายมาลายหมดส่วนที่ไกลกันเยินนะ เงินได้เงินสั่งบ่ซื้อความตายได้แน่นอน มีกะทอนั่นหนอจนกะทอนั่นแล้วแน่วแน่ในแก่ตาย สิเป็นนายหรือเป็นเจ้าเป็นพระสงฆ์ผู้ทรงค่าเป็นชาวไร่ชาวนากติกรรมตำต้อยบ่มีบ่มมิงมอน ต่อจากนี้ก็สินอนแน่นิ่งคนสินิ่งบ่จักหัว คนสิตีบ่จักเจ็บกี่ไฟบ่จักหอนนา อ่อนซ้อนเด้อมารดาคอยเสียงบ่อยวอ ยเพราะปั่นเขาน้อมันอ่าน ขึ้นเสือว่าสงสารแก่ให้กันบ่ได้ ให้ก็ได้ท่อให้ อาไลหายนายมนุ ว่าโอ้โอ เวรกรรมจำต้องพราก จำต้องจากพ่อแม่เคยถนอม ยิ่งคิดไปหัวใจยิ่งกลมกลอม บุญไม่พร้อมจึงต้องยอมกับความตาย เสียดายเด้อชีวิตคอยเป็นบ่าวเวียงผมเอแตงจำต้องแห้งสู่โลกหนาเพราะบุญค่านั้นบ่สูง ตลอดวันยันลุ่งแจงหุงเสริงสร้างอาการเป็นปางตายส่วนตนหนหอนนา มาแล้วนอนผินนาเข้าในเหียนหัวใจเงา โอ้ ย เอาขณะนั้นองค์พระพุทธเจ้ากำลังเคลื่อนเข้าสู่เฮียน รัศมีสัตว์ฟุ้งแจ้งหุงเลยสงสัย มัตตกุณตลีหันไปพบพระองค์กำลังจ้อง พ่อของเฮาเป็นคนใบใจอาธรรมเจตนี โอกาสเฮาจึงบ่มีบ่ได้ไปกราบไหว้องค์เจ้ามัคคยาน เอาท่านก็บ่ได้ให้แนวบิดาบ่คือเพิ่นในมื้อนี้โชคของเฮาเหลือเกินที่ได้พ่อพระพุทธเจ้าองค์ลำก้อนสีตาย มือข้างขวาข้างซ้ายเท้าก็ยกบ่มีไหว สิไหว้องค์พระสัมมาศาสดาบ่มีได้ สาธุเด้อ ข้าขอเอาใจน้อมจอมธรรมอันล้ำค่า ว่ามโนบุพผังขมาธรรมา ข้าขอเอาใจต่อตั้งถึงแท้ก้อนสิตาย ยามข้าตายไว้สิ้นในพินไปเทวโลกโชคเขามีหมื่นล้านจึงพันพ่อพระคุณ อะโหพุทโธ โอ้ยองค์พระพุทธเจ้าเป็นนางเงืดอัศจรรย์นะ ว่าแล้วหันใจป่าบ่ลาสวงมโนกวง หวังวิญญาณออกจากร่างด้วยอาการสงบเงียบเอิ้นสั่งพ่อสั่งแม่เรียบร้อยก็เลยมอย ลาแมงตายเด้ออยู่ โอ้ย โอ้โอ้ โอ้ ย น้อมน้อ